ก็เห็นมีรูอะไรบางอย่างค่ะข่อยอยางมาถ้าไม่ซื้อซาซาจิปะ It's for me or for you ่าเชะตายแล้เนาะแต่มันก็ยังไม่ตายเหรอ okay. ัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาเด็กๆมาเล่นทะเลค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปวไัดที่เดิมเราค่ะเด็กๆมาถึงก็ลงเลยค่ะ,ะค่ะคยหวานสวยเลยค่อยเหมามีมามีพูดค่ลยหวานนี่นี่คอยหวาน 呃，还好。呜、哦，立多还 e v e 好湿啊！好湿啊！ เห็นปอีกแล้วค่ะทุกคนเ <Yeah. S 1> มันเขาจะยังไม่ตายนะคะยังเหมือน,นกระดุกระดด Still moving You, you touch it you get it up you get it up get it 来看这个，弟弟，螃蟹还没熟嘞！弟弟来看螃蟹，螃蟹，看螃蟹哥哥来看螃蟹，呜、啊，哈哈哈，螃蟹。 会痒吗？它不是沙沙子吧？啊、会痛吗？会咬你吗？啊、它不是、啊，它还被洗了。爸宝它怎么不动？可能、嗯、水完了。不行、yeah! 啊，不行，啊啊、抱抱,抱,抱来了，我不行，抱抱。 ทุกคนเพื่อเห็นมีรูอะไรบางอย่างค่ะเดี๋ยวลองมาขุดดูกันค่ะว่ามีอะไรรูหายค่ะทุกคนสรุปไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรค่ะไม่เจอไม่รู้ว่าอะไรไกกล้ยยังกัหมาเนะาะฮะ มาตันมะโยช็อกโกแลต里面那มะตันตม,มนะนตันมะตันสาม,มารถกินได้ไหทะเลนะคะก็พัดขยะขึ้นมาเยอะเลยค่ะทุกคน ที่นี่ค่ะไม่ใช่ว่ามีคนมาทิ้งอะไรนะคะคือเขาพัดขึ้นมาจากน้ำทะเลค่ะเปิดหอยค่ะรว่ามีหอยจริงๆเข้าวันมั้ยชข้าวัน喜欢吗喜真的喜欢是不是对呀对呀 <laughs> 但是它、啊、里面有什么？石头到里面快要变成气球，<laughs> 我就快要飞起来。是啊。妈，咪不想吃渣渣了。嗯，不喜欢吃渣渣。妈咪不喜欢吃渣渣。 做什么？我在玩东西。那个是什么？这要做什么？我在我在找找钥匙的手机里面一带。说带哪里呢？我、哎。<laughs> <哇> <laughs> 要放什么、啊？在里面？<圾>要放垃圾？为什么要放垃圾在里面呢？要藏垃圾在里面？里面<不>为什么啊？他不会了，警察会会以为这是谁扔的，然后他看到我们在这里我们在牙到，我们就在丢丢该走、哎、呀！来，走过来，走过来。 มีเตรียมข้างดื่มมาให้ด้วยค่ะทุกคน It's for me or for you มาแช่ไม่ <laughs> ไมยากแช์กับขวดเล็กนิดเดียว mm. รถนี้ชอบมากเลยค่ะปเปียวซื้อมาติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยเพราะว่า อร่อยมากค่ะกลิ่นมะนาวมันหอมดีค่ะทุกคนแปลว่าสักพักยุงก็จะเริ่มมาแล้วค่ะเพราะว่านี้เริ่มมืดแล้วค่ะยุงยุงเยอะมากๆค่ะช่วงนี้หน้าร้อนถ้าส้อหรือม้าไมน่าะที่นทนี่ทีี่หนหน 不一样的吗เจะบ不一样不一样的เาจะโตบค่ะตอนแรกนึกว่าเขาตายแล้วแต่ว่าเขายังไม่ตายนะคะเขายังมีชีวิตอยู่เลยค่ะแต่ว่าเหมือนเขาแป้งตายถ้าจะทำวงสิ่งเ้าจม่งไมเสิ่ง้าจะทำยังไม่ เขา都知道我们在这里他都知道啊走了吗走了吗ยุงเริ่มมาแล้วค่ะทุกคนเพื่วเลยมาเดินดีกว่ายุงจะกัดถ้านั่งเฉยๆนี่โยนยุงกัดแย่เลยค่ะเดี๋ยวไปมาเดินเดินเริ่มมืดแล้วค่ะทุกคนเริ่มมืดแล้วค่ะยุงเริ่ม ออกมาหากินกันแล้วค่ะช่วงดินเนอร์ช่วงดินเนอร์ของยุงยุงทั้งหลายเดี๋ยวสักพักก็คงกลับกันแล้วค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เปี้ยวด้วยนะคะฝากติดตามช่องตามสาสภาษาสะพ้ายไต้หวนันสะพย้ยจวงด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เปี้ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ